สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลางอิงทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ พอดีได้ไปเบิ่ง Facebook บอสโจเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เจอตัวแล้วพี่น้อง เจอตัวแล้ว คนที่มาปลอม Facebook บอสโจเนาะพี่น้องเนาะปลอม Facebook แล้วก็ทักไปหาขอเงินผู้นั้นผู้นี้ ไปหลอกผู้นั้นผู้นี้นะพี่น้อง หลอกขอเงินพี่น้อง <laughs> เจอตัวแล้วพี่น้องบ่แม่นคนอื่นคนไกลพี่น้อง ฟังเสียงก็สิรู้ว่าเป็นผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็สิเคยเห็นเคยนั่นแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเราโทรยังโทรมาหาบอสโจอีกต่างหากเด้พี่น้องคนปลอมเฟซเนี่ยพี่น้องฟังเสียงก็สิฟังเสียงก็รู้เลยว่าเป็นผู้ใดเนาะเดี๋ยวมาฟังเสียงเราพร้อมๆกันเนาะพี่น้องในนี่แหละบอสโจเพิ่นได้ถ่ายไปนี่เออเสียงผู้ใดก็สิรู้นี่
วันช่วงเย็นมันเมียบินกลับมาป่ะ
โอ้ยบิดย้อนบ่อันนี้บ่
มากี่โมง
มาเกือบหกโมงมั้งห้าโมงกว่ามาฟังเสียงนำกันพี่น้อง
ผมก็แซวเล่นซื่อๆอ้ายอ้ายแซวเล่นบ้านข่อยอยู่รอพุทธสงฆ์พยัคฆ์นี่
<laughs>
แซวเล่นไปจั่งใดมันบ่แม่นนั่นเอาเฟซข่อยเดะ
ฟังเสียงเราสิจำได้เลยพี่น้องเอ้ย
มันบ่บ่แม่นแซวเล่นเดะทักไปหาผู้อื่นแบบใดคือเอาปลอมเฟซผมจั่งซี้
เออ
ข่อยบ่ได้เฮ็ดดอกข่อยเฮ็ดบ่เป็น
โอ้ยไปไปไปนี่นี่เฟซโจโยมารินนี่
บ่ก็มันเฮ็ดบ่ก็มันเฮ็ดเป็น
อันนี้คือเฮ็ดจั่งซี้บัดนี้เอ้า
<laughs> ข้อย
บ่หมู่เฮ็ดหมู่มันเฮ็ดหมู่มันเฮ็ดให้
ข้อยฟังข้อยเทิงอยากหัวยายนี่เว้า
เป็นหยังคือเอาเฟซข่อยแล้วโทรไปหายืมเงินผู้นั้นผู้นี้คือเป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซั้น
อืม
อันน้องขอจักห้าร้อยได้บ่อ้าย
มีฮอดกระซิบมีฮอดกระซิบห้าร้อยห้าร้อยเป็นเป็นจั่งใดก็ชีวิตมันเป็นจั่งใด
โทรมายังมาขอเงินอีกห้าร้อยเสยอยู่โพดโพเนาะ
ชีวิตก็เก็บกระป๋องเบียร์ขายอ้าย
บ่แล้วเป็นหยังคือปลอมเฟซแล้วไปทักขอเงินผู้นั้นผู้นี้แล้วคือปลอมเฟซข่อยหาว่าเจ้าว่าเฮ็ดถูกบ่มันส่ำมิจฉาชีพบ่เด้บัดนี้อย่าไปเฮ็ดจั่งซี้ห้ามเฮ็ดเด็ดขาด
หมู่มันเฮ็ดให้
ว้ายบ่แม่นดอกหมู่เฮ็ดบ่ให้บ่เฮ็ดให้มันบ่แม่นดอกมันบ่สิมาเฮ็ดเฮ็ดให้มันแม่นแนวม่วนนี่นี่มันมิจฉาชีพเด้เฮ็ดแบบนี้เจ้าสิหมู่เจ้าสิไปนอนในคุกบ่หรือจั่งใดแบบใด
ของแท้อีหลีพี่น้องเอ้ย
ขายผู้อันมีแต่หาร้อยบ่อ้ายขอแน่
ข้อยเบิดคำสิเว้านำยายนี่
บ่เป็นมิจฉาชีพร้อยบ่ธรรมดาน่ะล่ะ
นี่แหละมิจฉาชีพคักแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยหนุ่มโจยมนินทร์เนี่ย เนี่ยหนุ่มโจยมนินทร์นามวงศาเนี่ยแล้วก็ทักไปหาผู้ใดเนี่ยโอ้ยไปฟังดู
<laughs> ปลอมเฟซเขาแล้วยังโทรมาขอเงินเขาเสยอยู่ <laughs> แน่นอนข้อยก็ยอมใจเจ้าแล้ว
เนี่ยทักไปหาผู้อื่น
<laughs> เทิงเบิ่งเทิงขำพี่น้องเอ้ยข้อยละงึดยายนี่
ทักไปหาผู้ใดเนี่ย
ไอ้เดี๋ยวสิบอกหมู่มันลบออกให้ดอก มันบ่ได้ทักไปหาไผดอก
บ่อย่าว่าบ่ทักไปหาผู้ใดเขาทักมาหาข่อย อ่าเจ้าว่าจะคนเขาทักมาหาข่อยอ่ะ
อันอ้ายอ้ายขอจะหาร้อยเด้อ โอ้เสีย
ข้อยเบิดคำสิเว้านำยาย
ไป
มาเอาน้ำข่อยอยู่บ้านเลยมาเอาน้ำข่อยอยู่ไส
นี่ <coughs>
มาเอาเลยมาเอาด้วยตัวเลยแต่ว่าอย่ามาเฮ็ดแบบนี้ เออ อย่ามาเฮ็ดเป็นมิจฉาชีพแบบนี้มีเฮ็ดแบบนี้มันมันสิไปอยู่ในคุกตัวนี้
เจ้าเลย
บ่ต้องเฮ็ดแม้กระทั่งชื่อผู้อื่นคือกันเฟซผู้อื่นคือกันอย่าเฮ็ดแบบนี้ อย่าเฮ็ดเด็ดขาดเจ้าคิดฮู้ว่าเจ้าเจ้าฮู้ว่าว่าเจ้าเป็นไผนี่ เจ้าว่าข่อยฮู้บ่
เจ้าท้ายบ่ได้เจ้าท้าย
บ่ต้องทายยากดอกไปขอเงินน่ะไปขอเงินอยู่นั่นมันเวทีเห็นบ่ไปขอเงินขนาดนั้นเขาขอเงินศิลปินผู้นั้นผู้นี้ ไปหยังคือไปหยังซั่นก็ไปหยังคือไปหยังซั่น ไปขอนี่ข่อยยังบ่ได้ว่าเด้แต่ข่อยขอข่อยให้ได้ข่อยบ่ได้ว่าแต่ว่าอันปลอมเฟซข่อยนี่
ไปเฮ็ดบ่เป็นดอก
เออ
บ่ได้เจ๊งบ่เป็น
มันบ่ถูกต้อง
น้องบ่ได้เจ๊งเท่า
มันบ่ถูกต้องตัวนั้นน่ะ มันเฮ็ดจังซั่นมีแต่สิไปนอนอยู่ในคุกตัวนั้นน่ะ
เดือดอก
อ่า
เฟซเฟซเฟซบ่ได้เฮ็ดอันข่อยบ่ได้เฮ็ด
ผู้ใดเฮ็ดก็ตามแต่ล่ะ
น้องบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดบ่เป็นดอก
อ่าบ่ได้เฮ็ดคือโทรมาเป็นซั่น
อันเจ้าของอันเฟซนี่เขาคนให้
บักอยู่ข้างๆนั่นแหละ เปิดมาดูเปิดหน้ามาดูนี่เนาะ อ่าเปิดหน้ามาดูอ่าเปิดหน้ามาดูนี่เอาดู
ไอ้รอแต่ว่า
อ่าเปิดหน้ามาดู
เจ้าของบัญชีเขาเบิ่งว่า
มันย่องเขารอว่า
<laughs> ยังมาญ้องบอสโจว่าหล่อเสยอยู่
ม่วนไปเลยเฮ็ดเป็นเรื่องม่วนไปเลยเด้
เด้ม้วนข่อยข่อย้
โอ ย งึดแรงแหล้วบาดทีนี้
บ่ได้มีสาชีพแล้วบ่แต่เบิ่งหน้าเอาเบิ่งหน้าข่อยบ่
เออ
ข่อยบ่เป็นมิจฉาชีพข่อยเป็นมิจฉาชีพแต่ข่อยพักอยู่ซอยสี่สิบแปด
เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นล่ะผู้หญิงผู้หญิงแบบนี้ ด้านก็สิด้านคักโพด
ข่อยอยู่พระประแดงนี่แหละ
นั่นละ เราเป็นหยังคือปลอมเฟซข่อยบัดนี้ เราไปเราเป็นหยังคือทักไปหาเงินผู้นั้นผู้นี้เขาเอิ้นว่ามิจฉาชีพบ่บัดนี้ ฮะ
ได้ได้ขอกินข้าวจักหาร้อยได้
เอามาใส่ใส่ใส่ผู้ใดเจ้าของบัญชีใส่เบื้องหน้ากันนะ
ฟังเสียงก็จำได้เนาะพี่น้องเนาะข้อยก็ยอมคือกันล่ะเลาคือกล้าโทรมาหาบอสโจวะ
เบื้องหน้ากันนะเจ้าของบัญชีน่ะ
โอ้ยเงิดแรง
รับในเด้อหมายเรียกอ่ะ
หูจักมาเดียวบ่มาเดียว
บอกกันได้หมายเรียกอ่ะ
มาเดียวกูเฮ็ดหยังผิดมาเดียว
แทนที่
มึงก็สิมาจับกูแถกูบ่แม่นมิจฉาชีพแล้วกูคนชาวนา
<laughs>
เออกันละถ้ารับหมายเรียกมาเดียวไม่ได้เรียกตำรวจเรียก มาเดียวว่าเป็นตำรวจหรอกเรียกว่าตำรวจเรียก
เห็นบ่บอกมาเดียวมึงไปโพสต์กูลง TikTok YouTube มึงไปลงกูหาสิแตกบอกบักเดียว นี่บ้า
มาเดียวโดนด่าเฉยอะ
นี่ล่ะกันเข้าสิไป
นี่แหละนี่นี่
นี่เนี่ยอีกปะเนี่ยหมิ่นประมาท
เดี๋ยวบอกมาเดียว
นี่แหละก็เฮ็ดบ่ถือก็ยังซี่เห็นบ่นี่
เออนี่แหละเพราะว่าจะว่าบ่ฮู้เรื่องอะไรจะก็ไปเว้าพนักงานสอบสวนเอา
เออจะได้มาหามากูเป็นมิจฉาชีพแต่บักเดียวบอกตับเดียว บอกตับแตก กูบอกกูเป็นคนมาเข้าดีเดี๋ยวเขาคนเดี๋ยวกูบ่ได้หาเรื่องคนโพด
ข้อยเบิ่งยามใดข้อยก็อยากหัวยามนั้นยายนี่แหม
เสเสเจ้าของบัญชีไหมเบื้อง
บ้าน
เอาเปิดหน้ามึงดูเอาเปิดกล้องมึงดู
หน้ากันนะเจ้าของบัญชีไหมโอ้ย
เลาถือเป็นเรื่องเล่นเล่น
ใจใจเนี่ยขอเงินเขาเจ้ากันใจใจเนี่ย
เรื่องเล่นไปเลยเดะเลาบ่ได้ซีเรียสหยังเดะยายนี่เลาเงิดเลาอีหลีเดะ
บักเดียว กูไปขอกูคนนำมึงดีๆมึงมาให้มาด่ากูเฮ็ดหยัง
บ่มีบักเดียวหรอกอยู่นี่
บอก
มีแต่บักนิกนี่ บักดงบักเดียวเสอยู่นี่
ว่ากูเป็นกูเป็นลูกชาวนากูบ่แม่นมามิจฉาชีพ
<laughs> ข้อยยอมแล้วก็เจอรุ่น
เจ้าหน้าคือว่าไปหาเกี่ยวเขามันย่ามเกี่ยวเขา
กูบ่มีหน้าหลายคือมึงกูมีหน้าอะไรเดียว
ข้อย
กูขายเบิดแล้วนี่ก็ได้
มึง กูบ่ขายหรอกกูปัดพ่อแม่กูให้มาหน้าตรงหน่อยน้องนี่
ใส่ใส่ใส่นาน่ะ มึงก็น่ะ ขอเงินเขา
โอเคแล้วพี่น้องเนาะจำเลาได้บ่ไผก็สิจำได้เนาะพี่น้องเนาะเออข้อยขำเบิ่งจั่งใดข้อยก็ขำยามนั้น <laughs> เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ